โอ้ สวย โอ้ โอ้ดูวัดตรงนู้น
นี่เราใช้ว่ายน้ำตรงนี้ได้
ว้าว สุดยอดไปเลย โอ้โห มักลูกยักษ์ ตัวไหนเป็นคิงนะ
ตัวนี้อันนี้เป็น queen นะมัน king
อ๋อ อันนี้ควีนใช่ไหม
อันนั้นกูไม่รู้แต่คือมันน่าจะเป็น อันนี้น่าจะเป็นคิง
ห้ามให้ ตัวจากฝั่งตรงข้ามมาหาคิงใช่ไหม
มาหา king หรือ
อ่ะมาเล่นกันดีกว่ามา
โอเค มาเล่นไม่เป็น เขาบอกว่าสำหรับผู้ใหญ่เท่านั้น อ้าว
ทำไม
<laughs> ไม่รู้ใช่ไหม
แซลมอน challenge ได้
อะไร
แซลมอน challenge ฉันต้องทำท่าปลาแล้วดิ้นลงไป
ในเนี้ยนะ ให้พี่เป็นปลาแซลมอนในเนี้ยเหรอ
เออ
โอเค
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แต่รู้ว่าที่นี่ค่อนข้างดี
เราเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง
ใช่ โอ้
ดูนั่นสิอันนั้นคือเคียวนะทุกคน
เลย หืม
นั่นคือเคียวเออ
อันเนี้ยนะ อุ้ย เหมือนข้าวโพดเลย
ใช่ข้าวโพด
ไม่ใช่ มันไม่ใช่ข้าวโพด
อันนี้คือต้นไม้แดงใน Minecraft ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวขึ้นภาพให้
ใน Nether ใน Nether ใน Nether ไม้แดง อันนี้คือศาลาในเกม Minecraft
ไม่น่า
ฮะ
เราเคยสร้างด้วยเหรอ
เคยแต่มันล้มเหลว
เออ เดี๋ยวขึ้นภาพให้
ทุกคน
คุยกับใครอ่ะ
คุยกับกล้อง
อ๋อจะลองถ่ายคลิปดูเหรอ
ใช่ ไม่เคยถ่ายแบบนี้ กินข้าวกัน
ทุกคนไม่เห็นขอให้ทุกคนสนุก
ว่าไง
ไป
กับคลิปนี้นะคะเพราะว่าเราแค่มาเราอยากถ่าย
อันนี้เขาจะใช้ iPad ในการสั่งอาหารใช่ไหม
ได้
ใช่
สวัสดีครับ
โอเค สภาพในร้านก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
นี่เบอร์เกอร์
อยากกิน fish and chips อ่ะ
เอาแค่มินิเบอร์เกอร์ใช่ไหม
ใช่ไม่อยากกินเยอะ
พี่ทัศน์เอาอะไรครับ
เออ
ครับ
เดี๋ยวเลือกก่อน
นี่ก็จะเป็นอาหารนะครับนี่
พอเอา fish and chips ใช่ไหม
ใช่
ดูเอามินิเบอร์เกอร์
ตัวเอามินิเบอร์เกอร์ นี่ผมเอาตัวนี้นะทุกคนนี่มินิเบอร์เกอร์โฟกัสหน่อยโฟกัสติดวะเอออันนี้เขากำลังหาน้ำอยู่ทุกคน
อืม สั่ง fish and chips ไป อยากกินน้ำ
fish and chips เหรอ
ใช่
ไม่เลือกอาหารแล้วคุณเลือกน้ำทำไม
ผมมาเลือกอาหารไปแล้ว
โอ้ปลากังใครเคยมาที่นี่บอกด้วย ดูฝรั่งเต็มเลยทุกคน ดู ทำไมให้เห็นหน้า
เดี๋ยวไปกินนี่
ดูสิเขาใส่
โอเคถูกไหม
ดูปะ
อันนี้นะครับก็จะมีพวกอาหารนะอันนี้เป็นพวกน้ำ
คุณทอเขาสั่ง fish and chips นะครับทุกคน
แต่อันนี้เป็นพวกน้ำนะครับ
อันนี้น้ำ อันนี้ก็อาหารนะเขาสั่งเป็นแบบไอซ์
เป็นอาหารอันนี้มันเป็นดินเนอร์นะครับตอนกลาง ก็อาหาร
คือนั่นแหละ
กลางคืนไม่ใช่อาหารเย็นอย่างนี้
คุณ <laughs> มีหลายอย่างมาก มีสปาเกตตี้ แล้วก็นี่แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์นะครับบูน่ากินจัง
คุณสั่งอะไรครับ fish and chips
ผมสั่ง fish and chips ครับมันอยู่
เขาเป็นอาหารโปรดของเขา
ใช่ครับไม่ได้กินมานานแล้ว
ไปโรงแรมกินทุกครั้งแหละเขาเนี่ย
นี่เราอยู่ที่โรงแรมร้าง
ทุกคน <laughs> ไม่ใช่ ตอนนี้เรากินข้าวอิ่มแล้ว
เมื่อกี้ลืมถ่าย ตรงนี้คือตรงที
ที่เรามา
่ผมถ่ายดูตอน
แล้วก็แม่น้ำข้างหลังเราได้ถ่ายไหม
เปิดคลิป ก็ น่าจะได้ ตรงที่เป็นเขียวๆอ่ะ
เราจะกลับห้องนะทุกคน
ใช่
ให้ทุกคนรอติดตาม
มืดมาก
จะมีคลิปใหม่ลง
โอเค
คือในกล้องมันดูมืดนะ
โอเค ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นเขาวงกตใช่ไหม เดี๋ยวเดินเข้าไปให้ดู โอ้ไม่ได้ไม่ได้ ตรงนี้มืด เดี๋ยวหลงทางในนั้น เปิดเลย
เอาลองหัวหน้าเร็วเร็ว
เปิดยังไงเนี่ยอย่างนี้เหรอ
ใช่ใส่เข้าไปแล้วก็ดึงขึ้นมา
รีบเลย